เพราะความปลอดภัยบนท้องถนนเกิดขึ้นได้จากตัวคุณ กว่า สอง ปีที่ศปถ.กทม.ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในการสร้างความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน จนถึงวันนี้แม้ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แต่สถิติที่เคยสูงจนวิกฤตก็ได้ลดลง เพื่ออนาคตของกรุงเทพที่จะไปสู่เป้าหมาย ลดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตให้เป็นศูนย์ ศปถ.กทม.ได้เดินหน้าสร้างพลังเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนน นำมาสู่กิจกรรม ร่วมรู้ ร่วมคิด ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน คนปลอดภัย ชุมชนเป็นสุข ด้วยการประกวดคลิปสั้น ภายใต้แนวคิด ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้ ที่ผ่านมา ศปถ.กทม.ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ด้านการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และเฟ้นหาผู้สนใจเข้าร่วมประกวด เพื่อปั้นเป็นแกนนำภาคประชาชน ในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ พร้อมจัดอบรมออนไลน์ เสริมความรู้ด้านการผลิตคลิปสั้น โดยยูทูบเบอร์ผู้ผลิตคลิปที่มียอดรับชมกว่า สามร้อย ล้านวิว และในวันนี้เราได้ผู้ชนะเลิศการประกวด สอง รางวัล จาก เก้าสิบเจ็ด ทีมที่เข้าร่วม ศปถ.กทม.ขอขอบคุณ เก้าสิบเจ็ด ความมุ่งมั่น ที่ได้ร่วมกันสร้างพลังในการเปลี่ยนแปลงท้องถนนกรุงเทพให้ปลอดภัย
ผมขอโทษ หากวันนั้นผมไม่ขับรถเร็ว ถ้าวันนั้น ผมคาดเข็มขัดนิรภัย ถ้าวันนั้น ผมไม่ดื่ม และถ้าวันนั้น ผมคิดถึงครอบครัวมากกว่านี้
นี่คือสติและอารมณ์ เวลาคนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาจะพาอารมณ์ขึ้นไปด้วย
พี่ทำอะไร
คาดเข็มขัดครับ
คาดทำไม ไม่ต้องคาดพี่ ขับรถนะมันต้องใช้ความคล่องตัว อย่าปามี่ อย่าคิดมาก ไปพี่ มันมันขับช้าอย่างเงี้ยไหลทางเบี่ยงซ้ายเลย เฮ้ย ไม่ขับช้าอย่างเงี้ย พี่พี่พี่ไฟเหลืองแล้ว เหยียบพี่เหยียบอีก
สภาพ นี่คือสติและอารมณ์ เวลาไม่อยากจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จะต้องพาสติไปพร้อมกับอารมณ์ด้วย
คาดทำไม ไม่ต้องคาด
เฮ้ย จะไปห้ามน้องเขาทำไม
ตัว
ก็ที่น้องเขาทำอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว เออไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ ถ้าเราใช้สติอยู่เหนืออารมณ์ในการขับขี่
มาทำหน้ามุ่ยที่ตาเขียวปากเขียวนี่ก็เพราะอะไร
อุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้
เล่นอะไรอยู่ครับ
เรียกขับรถในเมืองครับ
มาพ่อเล่นด้วย
ไปไม่ได้ครับ ไฟแดงอยู่
อ๋อรอรอรอโอเคโอเคไฟเขียวยัง
เขียวแล้ว ขับแบบนั้นไม่ได้
เอ้าทำไมอะครับ
ขับรถในที่ชุมชน ไม่ควรใช้ความเร็วมาก มันอันตราย พ่อ
อะไรอ่ะ
มีสมาธิบนถนนสิครับ ไม่ใช่มองไปทางอื่น
โอ้ยเราเล่นกันเฉย
ฟัง วินัยจราจรปลูกฝังได้ตั้งแต่เด็ก พ่อเป็นคนบอกผมเอง พ่อช่วยเป็นตัวอย่างให้ผมหน่อยนะครับ
ๆลดอุบัติเหตุทางท้องถนนทุกคนช่วยได้
มึงอะผิดกูไม่ผิด
มึงนั่นแหละผิดกูไม่ได้ผิด
มึงเบรกรถกระทันหันให้ใครจะหยุดทันวะเฮ้ย
แล้วรถมันเสียมันหยุดเองกูไม่ได้เบรก
รถเสียทำไมไม่ใช่ก่อนใช้แล้วเป็นไงล่ะมึงโอ้
ขับรถไปมองทางหรือไงอ้าวโธ่
ป๋า มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ มิน่าล่ะโทรศัพท์ด้วยถึงว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ก็สายมันเข้าอ่ะกูก็ต้องรับสายดิวะเฮ้ย
นั่นไงยอมรับแล้วผิดเต็มๆ
โอ้มึงอย่ามาพูดเลยพูดทีกินเหล้าหึงเลยเมาแล้วขับผิดเต็มเต็ม
ไม่เคยได้ยินเหรอกินเก่งอาศัย
กูไม่เถียงละไอ้ผิดไม่ยอมรับผิด
มึงนั่นแหละผิด
ไม่ประมาทในการใช้รถช่วยลดอุบัติเหตุ
มึงอะผิดกูไม่ผิด
จราจรไทยจะดีขึ้นได้ ถ้าทุกคนช่วยกัน ช่วยไม่ขับรถเร็ว ช่วยไม่ประมาท ช่วยหยุดให้ทางม้าลาย ช่วยไม่ขับเมื่อไม่พร้อม ช่วยไม่เล่นมือถือขณะขับรถ ช่วยใส่ใจจราจรให้มากขึ้น ช่วยเปิดไฟเลี้ยว ช่วยป้องกันตัวเอง ช่วยเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ช่วยกันคิดถึงความปลอดภัยผู้อื่น ช่วยไม่ลืมว่ามีข่าวอุบัติเหตุทางถนนทุกวัน ช่วยปลูกฝังวินัยที่ดีให้คนรุ่นต่อไป ช่วยให้สังคมการขับขี่พัฒนาไปข้างหน้า ช่วยประเทศไทยกันนะครับ
ลดอุบัติเหตุทางถนนทุกคนช่วยได้ ภาครัฐอำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยของประชาชน คนใช้รถเคารพกฎจราจร เอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมทาง คนเดินถนนก็เคารพกฎจราจร และมีความระแวดระวังอยู่เสมอ
ร่วมรู้ร่วมคิด ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน คนปลอดภัย ชุมชนเป็นสุข
เฮ้ยมันไม่เปิดวะ มึงมีรถมึงจะวิ่งทำไม ทำไมมึงไม่เปิดวะ
เปิดอะไรพี่
ก็เมื่อกี้ไงทำไมมึงไม่เปิด
เปิดอะไรพี่
ได้มึงเจอเพื่อนกู
อะไรพี่
เป็นไงเพื่อนกูโหดไหมเป็นเพราะมึงอ่ะ ไม่ยอมเปิดหรือมึงจะให้เพื่อนกูเปิดให้ดูเฮ้ยต้อง เนี่ยแค่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย
ไฟเลี้ยว
ใช่ มันอันตรายรู้ปะเนี่ย
นึกว่าผู้พี่จะมากระทืบผม
ไม่ใช่แค่เปิดไฟเลี้ยวเองเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย
เปิดไฟเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนน
วัยรุ่นยุคมิลเลนเนียนอ่ะเขาไม่ตีกันแล้ว
มิลเลนเนียนยุคอะไรวะ
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชา วิชาจราจร รู้ไหมอุบัติเหตุทางถนนพวกเราทุกคนสามารถช่วยได้ เฮ้ย จริงปะ เอาไหนว่ามาเด หนึ่ง ตั้งสติก่อนจะออกไปไหนยังไงตั้งสติ สอง เช็คสภาพรถเอารถเข้าศูนย์ เช็คลมยาง สาม มองไฟจราจรจะขับเดินสักก็มองไฟจราจร สี่ คาดเข็มขัดนิรภัยแต่ถ้ามอไซค์ก็สวมหมวกกันน็อก No No คือไม่ No มือถือ No โทร No chat No ขับเร็วเกิน No เมาแล้วขับง่วงก็นอนพัน No ง่วงแล้วขับสุดท้ายนี้พวกเราก็แค่ต้องเคารพกฎจราจรตั้งใจปลอดภัยมีสตินี่แหละวิชาจราจร ลดอุบัติเหตุทางถนนทุกคนช่วยได้
พ่อสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเรียน
ช่วงนี้ก็ปกติดีครับพ่อ
ไปเดี๋ยววันนี้กลับบ้านไปหาอะไรกินกัน
ทำไมพ่อไม่ไปเหมือนเขาล่ะครับ
อ๋อเราขับรถเนี่ยต้องรู้กฎจราจร ตอนนี้ยังไฟแดงอยู่เลย และเป็นทางข้ามม้าลายด้วย ถ้าเราไปตอนนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ถึงใครไม่เห็นเนี่ย แต่ตัวเราเห็นมันจะติดเป็นนิสัยแล้วลูก รออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ไปแล้ว ไปถึงเวลาแล้ว เราจะได้กลับบ้านแล้ว
พี่รู้จักนนทกไหมคะ
รู้จักไอ้ที่เป็นยักษ์ที่มีนิ้วเพชรป่ะชี้ใครละใครตาย
คิดว่านนทกทำถูกปะ
พี่ว่าไม่ถูกนะเพราะว่ามันเอาไปทำร้ายคนอื่นอะ
ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้มีนิ้วเพชรพี่คิดว่าจะเป็นยังไง
พี่ว่าถ้ามันถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีอะมันก็น่าจะชิบหายนะ
โอ้โหขับรถเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
แล้วนนทกกับพี่คิดว่าเหมือนกันไหมคะ
ไม่น่าเหมือนนะ
แล้วคุณต่างตรงไหน ถ้าสุดท้ายคุณทำ ลดอุบัติเหตุทางถนน เราทุกคนช่วยกันได้ แค่มีจิตสำนึก
ฮัลโหลว่าไงแม่
กลับยังลูก
กำลังกลับอ่ะแม่พอดีช่วงเนี้ยงานเยอะใกล้สอบแล้วด้วย
โอเค กลับดีดีล่ะ แม่ทำกับข้าวรออยู่นะ
โอเคจ้า
มิ้น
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 ฮะ
เป็นไรเนี่ยยืนเหม่อเม่อ
เรียกตั้งนานแล้ว ป้ากลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าข้ามสะพานลอยกันดีกว่าปะ
ทำไมอ่ะ เดินข้ามแค่นี้ก็ถึงแล้วปะ
แต่มันไม่ใช่ทางข้ามปะ
ก็มันเร็วกว่านะ
เชื่อเราเหอะเราอยากกลับไปกินกับข้าวฝีมือแม่อะ
โอโอเค
เออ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 
แล้วคุณล่ะ อยากกลับไปเจอคนที่คุณรักไหม แค่ยอมเสียเวลาสักนิด เดินข้ามสะพานลอย แค่เนี้ย ชีวิตก็ปลอดภัยแล้ว ไม่ได้เพื่อใครเลยนะ ก็เพื่อตัวเรา และคนที่รอเราอยู่ ใช้สติ ลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย ลดอุบัติเหตุทางถนน ทุกคนช่วยได้
คุณคิดว่าการเกิดอุบัติเหตุเพียงหนึ่งครั้งทำให้สูญเสียอะไรได้บ้าง เสียร่างกาย เสียความรู้สึก เสียเงินทอง หรือสูญเสียคนที่เรารัก แล้วคุณล่ะ อยากสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไหม ลดอุบัติเหตุง่ายๆ เริ่มจากตัวคุณ
ใครจะไปรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเดินทางที่ธรรมดาในชีวิตประจำวันของเรา
แม่ สบายดีไหม หนูพยายามทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดแล้วนะ แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละวัน หนูกลัว
อย่าทำให้ที่ปลอดภัยกลายเป็นที่อันตราย ลดอุบัติเหตุทางถนน เราทุกคนทำได้